ในช่วงวันหยุดแรงงานที่ผ่านมานั้น พวกคนจีน พวกเขาก็ได้เดินทางกันเยอะมากๆเลยครับ กว่า 300 ล้านคนเลยทีเดียว ผลที่ได้ก็คือตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คนก็แน่นเอียดเต็มไปหมด บางที่นั้นถึงกับรับคนเกินลิมิตไปเลย ตอนแรกพวกธุรกิจก็หวังว่าจะได้กำไรกันเต็มที่ แต่ปรากฏว่าเจอเข้ากับคลื่นของนักท่องเที่ยวสายประหยัดซะอย่างนั้นแหละครับ แถมบางคนนั้นก็เจอเข้ากับประสบการณ์แย่ๆ ถึงขั้นกับโวยวายขอเงินคืนกันตรงนั้นเลย ตามแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง มันก็ได้มีเสียงตะโกนดังลั่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตะโกนแบบคืนเงินฉันมา ให้เขาคืนเงินฉันมา ไม่ไหวแล้วกลับก็ไม่ได้ หรือคืนเงินฉันมา คนเยอะมากไม่ไหวจริงๆ ครั้งหน้าน่ะไม่มาแล้วนะแถวมันยาวเหยียดเลย มันก็ได้มีคลิปวิดีโอที่แชร์ว่อนเน็ตเลยนะครับ มันเป็นภาพของความโกลาหลที่รถไฟใต้ดินอู่อั้น คนนั้นเยอะจนวุ่นวายไปหมด แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนั้นก็ยังคงฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงวันหยุดอีก ทำเอานักท่องเที่ยวนั้นไม่พอใจกันยกใหญ่ เกิดเป็นกระแสร้องเรียนกันเพียบเลยทีเดียว หลายคนนั้นก็อัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจกับสิ่งที่เจอ อย่างที่เป๋ยไห่มันก็มีคนโพสต์ครับว่าเจอเข้ากับค่าอาหารทะเลแพงลิบลิ่ว ปู2ตัว ปลา1ตัว หอยทาก1จาน ผักกาดหอม หอยนางรม2ตัว เป๋าฮื้อ2ตัว โดนไป 1,578 หยวน เขาก็เตือนนะครับว่าใครจะไปเป๋ยไห่นั้นก็ต้องเช็คร้านดีๆ แล้วก็ระวังร้านนี้ด้วยนะครับ อีกเคสหนึ่งก็น่าเห็นใจครับ จ่ายค่ารถไถคนละ 198 หยวน รวมๆแล้วทริปเดียวนั้นก็โดนไป 3,000 หยวนเลย โอ้โห แค่ค่าเดินทางรอบเดียวนะเนี่ย แล้วมันก็ได้มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับ ถึงกับเอ่ยปากบอกในคลิปเลยครับว่าการเดินทางเดี๋ยวนี้น่ะมันก็เหมือนกับการจ่ายเงินเพื่อพาตัวเองไปทรมานครับ เขาก็บอกนะครับว่าค่าอาหารทะเลมื้อค่ำน่ะมันก็ตก 500 หยวน มันก็พอทำใจได้ครับ แต่ว่าค่าเข้าห้องน้ำ2 หยวนน่ะมันเกินไปไหมครับ แถมยังมีเสียงประกาศเรื่องจอดรถผิดกฎหมายดังตลอดเวลา บังคับให้ไปจอดในลานที่คิดค่าจอด 20 หยวน ห้ามต่อรองอีกต่างหาก และที่พีคที่สุดก็คือ ป้ายหน้าห้องน้ำนะครับก็เขียนว่าห้ามพักค้างคืน ใครจะบ้าไปนอนพักในห้องน้ำกันเล่านะครับ เขาก็บอกอย่างนั้นนะ แถมเขายังตบท้ายด้วยนะครับว่านี่นะมันคือจ่ายเงินมาเพื่อลำบากชัดๆเลย แล้วเขาก็เล่าต่อครับว่าพอเช็คราคาโรงแรมออนไลน์น่ะมันก็ตกคืนหนึ่ง700 ถึง 800 หยวนใช่ไหมครับ อย่างน้อยมันก็ ไม่ได้คิดค่าเข้าห้องน้ำยุมหยิม แต่ก็ยังอดบ่นไม่ได้ครับว่าขนาดจะเงียบในห้องน้ำน่ะยังไม่ยอมเลยเหรอเนี่ย อีกคนนะครับก็เจอเรื่องโกงที่ลานจอดรถครับ เขาก็เล่าครับว่าตอนมาถึงเนี่ยป้ายค่าจอดรถนั้นมันก็เป็นไวท์บอร์ดเขียนราคาไว้ด้านหลังครับ แล้วพอจะกลับมาเอารถเจ้าหน้าที่นั้นก็พลิกป้ายมาโชว์ข้อความแล้วบอกว่าจอดตรงนี้ 3 หยวน แถมยังไม่ยอมให้เขานั้นเอารถออกไปด้วยนะครับแหมใครจะยอมหรอเนาะที่กุ้ยหลินครับ คนแก่ที่พายแพไม้ในแม่น้ำหลีเจียง พอมีนักท่องเที่ยวจะขอถ่ายรูปก็จะถามหาเงินกันซึ่งหน้าเลย มันก็จะมีบทสนทนาประมาณนี้เลยครับ อาแปะรอพวกเขาหน่อยได้ไหมอ่ะช้าลงหน่อยหนูจะถ่ายรูป
Wait for them? Can we walk a little slower so I can take a picture?
เอ้ยแล้วลือ มีเงินเปล่า ฮะ เงินอะไร
Huh?
มีเงินไหมอ่ะเงินอ่ะ
Money? What money?
เงินอะไรอ่ะอาแปะ ไม่มีเงินก็ไม่ได้ถ่ายหรอกรูปอ่ะเอ้ยมันก็ได้มีนักท่องเที่ยวอีกคนนะครับที่แชร์คลิปเล่าประสบการณ์บนเกาะอวยโจครับ บอกว่าที่นั่นน่ะก็ปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวเหมือนกับเหยื่อรอให้เชือดเลยทีเดียว ค่าเรือเฟอร์รี่ถูกที่สุดนั้นก็ตกที่ 150 หยวนครับชั้นธุรกิจนั้น 180 หยวน แล้วก็ยังมีตั๋วราคา 210 หยวน หรือ 240 หยวนอีก แล้วพอขึ้นเกาะไปแล้วก็ต้องจ่ายค่าเข้าอีก 98 หยวน แต่ปัญหาก็คือ พอไปถึงแล้วครับ มันก็จะไม่มีระบบขนส่งสาธารณะเลยจำใจต้องเช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันเล็กๆ หรือรถยนต์ แล้วพอไปถึงจุดชมวิวครับ ก็จะต้องจอดรถในลานของเขาอีก สกูตเตอร์ไฟฟ้า 5 หยวน รถยนต์ 20 หยวน รถ3ล้อ 15 หยวน โอ้โห เขาก็บอกนะครับว่ามันเหมือนกับว่าโดนขูดรีดทุกๆทางเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับ ก็ต้องคิดค่าธรรมเนียมทุกอย่างเท่าที่จะนึกออก เขาก็บอกนะครับว่าจ่ายสถานเดียวเลย ไม่มีทางเลือกอื่น นักท่องเที่ยวคนนี้นะครับก็เล่าครับว่าเขาเช่ารถยนต์มา แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมให้ขับเข้าไป แถมป้ายข้างทางเข้านั้นยังบอกว่าต้องเดินอีก 3 กิโลเมตร และแนะนำให้ใช้บริการรถบัสนำเที่ยว ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการมัดมือชกซะอย่างนั้นแหละครับ นักท่องเที่ยวอีกคนนะครับก็ถึงกับบอกว่าเขาน่ะขอลาขาดกับหยางซัวกุ้ยหลินไปเลยครับ เขาน่ะเล่านะครับว่าแค่กำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่ดีๆ รถของเขานั้นก็โดนจอดขวางปิดทั้งหน้าทั้งหลังเลย คันสีดำนั่นน่ะรถของเขาเองครับ มันก็มีคนให้เช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ เขาก็มาอ้างนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยจอดรถขวางทางครับ แล้วก็เรียกค่าปรับเขาไป เพื่อที่จะให้เขาย้ายสกูตเตอร์ของเขาออกไปครับ แล้วเขาน่ะก็พยายามคุยแล้วครับ แต่ว่ามันก็คุยกันไม่รู้เรื่องจนเลยต้องโทร เรียกตำรวจมา เขาก็บอกนะครับว่าเจ้าของร้านเช่าน่ะก็ไปแต่งเรื่องหลอกตำรวจครับ ว่าเจ้าของร้านนะครับกำลังพยายามเตือนชายคนนี้อยู่ ว่าให้ชายคนนี้น่ะย้ายรถออกไป เพราะว่าชายคนนี้ครับจอดรถขวางทาง แต่ว่าชายคนนี้ไม่สนใจครับ ก็เลยต้องมาจอดรถขวางทางเอาไว้นะครับ ซึ่งชายคนนี้ก็บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นมาโกหกทั้งเพเลย แล้วเขาก็บอกนะครับว่าไม่มีใครบอกอะไรเขาเลย แล้วจุดที่เขาเอารถมาจอดน่ะมันก็ไม่ได้ขวางทางใครด้วยครับ เขาก็เลยต้องไปเช็คกล้องวงจรปิดครับ และสุดท้ายนะครับเจ้าของร้านให้เช่าสกูตเตอร์นั้นก็ยอมย้ายรถออกไปให้ครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าคนพวกนี้น่ะบางทีแล้วก็น่าจะหากินลำบากนะ ถึงต้องคิดเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเงินจากกระเป๋าเขาให้ได้เลย และเขาน่ะก็จะขอบายที่นี่ไปตลอดกาล บางจุดชมวิวที่โฆษณาว่าเป็นทีมดอกไม้ พอไปถึงนั้นกลับมีดอกไม้อยู่แค่หย่อมเล็กๆเท่านั้นครับ นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเนี่ยก็ถึงกับบ่นเลยนะครับว่า ดูบนภูเขานี้สิ มันไม่มีอะไรเลย นอกจากดอกไม้แค่ไม่กี่ดอกตรงนี้เนี่ยนะ อุตส่าห์มาตั้งไกล แล้วก็เจอแต่ป้าแก่ๆพวกนี้ มันก็ได้มีวล็อกเกอร์อีก2คนครับที่ก็ได้บ่นเรื่องราวประสบการณ์แย่ๆที่หลูซานในเจียงซีเหมือนกันนะครับ เขาก็บอกครับว่าใครเคยไปหลูซานกันบ้าง โคตรขูดรีดเลย ขึ้นเขาไป แล้วก็ลงมา แล้วก็กลับที่สถานี เปลี่ยนรถก็มองไม่เห็นวิวอะไรเลย ต้องต่อรถบัสไปที่จุดนั้น แล้วก็ต้องนั่งรอรถอีกคันหนึ่งเพื่อไปพื้นที่ท่องเที่ยวอีก เขาก็บอกนะครับว่าเขาอะไม่มาอีกแล้วครับหลูซาน มันก็ได้มีวล็อกเกอร์คนหนึ่งครับถึงกับวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลท้องถิ่นของเขาเลยนะครับว่าใช้กลยุทธ์ในการหลอกลวงเพื่อกระตุ้นการบริโภค โปรโมทแคมเปญออนไลน์ซะดิบดี โชว์ภาพภูเขา แม่น้ำทิวทัศน์สวยงามเขียวชอุ่ม แต่พอนักท่องเที่ยวไปถึงจริงๆ สภาพนั้นกลับต่างกันลิบลับเลยครับ อย่างในคลิปที่โปรโมทหมู่บ้านแห่งหนึ่งมันก็มีแต่สาวสวยๆครับ แต่พอไปถึงจริงๆเนี่ยก็จะเจอแต่ผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ทำเอาเขาเนี่ยผิดหวังไปตามๆกันเลยครับ เรียกได้ว่านึกถึงสถานการณ์นางเอกแผ่นไม่ตรงปกขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย ในด้านของ TikToker อีกคนหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์สุดเลวร้ายจากการไปเที่ยวที่ฉงตูของลั่วหยางครับ รายนี้นะครับก็ออกมาแฉครับว่าประสบการณ์เดินทางโดยรวมนั้นคือแย่มาก เขาบอกนะครับว่าเขาเดินทางเที่ยวในช่วงวันหยุดแรงงานน่ะมาเป็น10 ปีแล้ว แต่ปีนี้นะครับไม่รู้นะครับแกคิดยังไงแกก็อยากไปที่ฉงตูกัวของลั่วหยางมาก ระยะทางก็กว่า 350 กิโล ขับรถ 6 ชั่วโมงออกจากบ้าน 6 โมงเช้า ถึงพื้นที่ท่องเที่ยวประมาณบ่าย 2 โมง แล้วพอถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมครับ เขาก็ต้องใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมง คลานไปครับไป 3 กิโลเมตร เรียกได้ว่ากิโลละ 1 ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะเดินทางไปถึงทางเข้าโรงแรม แล้วก็ต้องค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดเป็นเวลาอีก 2 ชั่วโมงครับ เรียกได้ว่ารวมแล้ว 5 ชั่วโมงเนี่ย เขาก็บ่นนะครับว่าเมื่อไหร่นะ สถานที่ท่องเที่ยวของจีนน่ะจะปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวให้มันเหมือนกับคนจริงๆสักที เขาก็บอกนะครับว่าบางทีน่ะมันก็ดูเหมือนกับว่าสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้น่ะไม่รู้ขีดจำกัดครับในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหรือขีดจำกัดการจราจรของตัวเองเลย เขาก็บ่นนะครับว่าจ้างพนักงานเพิ่มไม่ได้เลยเนี่ยถนนหนทางนั้นก็เละเทะไปหมด เก็บภาษีก็เยอะแยะ การจราจรติดขัดเหมือนกับซุปข้นเลย เขาก็บอกนะครับว่าทริปนี้น่ะเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายสุดๆ เมื่อไหร่นะครับผู้นำนั้นจะเคารพผู้คนสักที โอ้โหบ่นแรงมากครับคนนี้ และในเมื่อประชาชนบ่นครับทีนี้เราต้องมาดูในฝั่งของสื่อรัฐบาลจีนกันบ้างนะครับ เขาก็ประโคมข่าวใหญ่โตเลยว่าการเดินทางในช่วงวันหยุดแรงงานเนี่ยนะมันจะพุ่งสูงปรี๊ดรายงานนะครับก็บอกว่าในวันหยุดแรงงานครับของวันที่ 1 พฤษภาคมนั้น มันจะมีคนเดินทางด้วยรถไฟทั่วประเทศถึง 22.5 ล้านเที่ยว แล้วก็ต้องมีการเพิ่มขบวนรถพิเศษถึง 1,341 ขบวน ส่วนวันที่ 30 เมษายนนั้นก็จะมีคนเดินทาง 18.3 ล้านเที่ยว เพิ่มขึ้นเป็น 11.5% จากปีก่อนหน้า คาดการณ์นะครับว่าการจราจรบนท้องถนนหลวงนั้นมันจะสูงถึง 66.5 ล้านเที่ยว หรือประมาณ 2 เท่าของวันปกติ ส่วนการเดินทางทางอากาศในวันที่ 1 พฤษภาคม ก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้โดยสาร 2.3 ล้านคน เพิ่มขึ้นมา 9% มีเที่ยวบิน 18,751 เที่ยว เพิ่มขึ้น 3.6% กระทรวงคมนาคมของจีนนะครับก็คาดการณ์ว่าตลอดช่วงวันหยุดการเดินทางข้ามภูมิภาคต่อวันนั้นจะเกิดขึ้น 270 ล้านเที่ยว อาจจะทำลายสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2023 เลยทีเดียว ทำให้วันหยุดแรงงานปีนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คึกคักที่สุดในรอบ 3 ปี แต่ในขณะเดียวกันครับในวันที่ 1 พฤษภาคมนั้นมันก็ได้มี TikTok คนหนึ่งแชร์คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นนะครับว่าที่เป่ยจิงชื่อเจียจวงจอยซิตี้ครับซึ่งมันเป็นห้างชื่อดังของวัยรุ่น บรรยากาศตอนเที่ยงวันนั้นกลับไม่ได้แตกต่างจากปกติเท่าไหร่เลย ถนนข้างนอกนั้นก็มีวัยรุ่นเดินคึกคัก แต่ก็ไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้น พอเข้าไปข้างใน ร้านค้าร้านอาหารต่างๆนั้นก็ไม่มีคิวเลยครับ ข้างในนั้นค่อนข้างเงียบ มีคนนั่งอยู่ไม่ถึง 30% TikToker คนนี้น่ะก็สังเกตนะครับว่าช่วงเวลาอาหารกลางวัน ซึ่งมันน่าจะเป็นช่วงพีคของวันหยุด ร้านอาหารส่วนใหญ่ในห้างนี้น่ะกลับไม่แออัด มีคนนั่งประมาณ 80-90% บางร้านนั้นก็เกือบจะว่าง มีแค่ 2-3 ร้านเท่านั้นครับที่มีคิว ในด้านของ TikToker คนหนึ่งครับเขาก็มาแบบโชว์เหนือนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะงดเที่ยววันหยุดแรงงานเลยนะ เพราะว่าวันหยุดแรงงานน่ะมันไม่ใช่วันพักผ่อนหรอก แต่มันคือกับดักที่ทำให้คุณน่ะใช้เงินที่หามาแสนยากลำบากไปจนหมด และเขาน่ะก็จะไม่หลงกลหรอก เขายังถามอีกนะครับว่าวันแรงงานน่ะมันมีอะไรสนุกหรอ วันแรกรถก็ติดแงกบนท้องถนน วันที่2น่ะก็ต่อคิวตามที่ท่องเที่ยวตั้งแต่เช้ายันค่ำวันที่3ก็ไปช้อปปิ้ง ทุกอย่างแพงหูฉีก วันที่4เหรอ หาตั๋วกลับบ้านไม่ได้ เครียดจนปากเป็นแผลร้อนใน วันที่5เหรอ รถติดบนทางหลวงอีกรอบ ส่วนตัวเขาเหรอ อยู่บ้านนอนชดเชย วันแรกชาร์จพลังใจ วันที่2เติมพลังบวก วันที่3ทำสมองให้โล่ง วันที่4รักษาความสดใส วันที่5พลังเต็มเปี่ยม แล้วพวกคุณล่ะ กลับมาน่ะก็คงจะเหนื่อยหอบ แต่เขาอะสบายใจ แถมยังประหยัดเงินอีกต่างหาก วันหยุดแบบนี้น่ะมันคือการรีดไถเงินจากคนทำงานชัดๆเลย เขาก็บอกนะครับว่าลองเอาไปคิดดู ออกไปเที่ยวข้างนอกนะนอกจากจะเจอฝูงชนบ้าคลั่งแล้ว ทุกอย่างมันก็แพงลิบลิ่วไปหมดเลย ห้องพักโรงแรมปกติที่ราคาไม่ถึง200หยวนนั้นมันก็พุ่งไป800หยวนในช่วงวันแรก แล้วคนน่ะก็ยังแห่จองกันอีก ส่วนชานมไข่มุกที่แปะชื่อเมือง มันก็แก้วละ 40-50 หยวน แล้วต้องต่อคิวซื้ออีก คิดว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยมันสนุกเหรอ เขาก็บอกนะครับว่าเปล่าเลยแบบนี้น่ะคุณแค่เอาเงินไปยัดใส่กระเป๋าธุรกิจพวกนั้นต่างหากล่ะ โอ้โห TikToker คนนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขาอะมีญาติทำงานในวงการอาหารเครื่องดื่ม เลยเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าช่วงวันหยุดยาว Golden Week เนี่ยนะครับทำรายได้ให้กับธุรกิจเท่ากับทั้งเดือนหรือมากกว่านั้นเลย แต่สำหรับผู้บริโภคแล้วครับมันก็คือการจ่ายราคาแพงขึ้นเพื่อประสบการณ์ที่แย่ลง เขาก็เปรียบเทียบนะครับว่าแผนเที่ยว 12 ชั่วโมงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าต้องใช้เวลา 8 ชั่วโมงไปกับการต่อคิว แล้วก็ยังต้องเจอกับรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟธรรมดาที่แน่นเอียดตอนกลับอีก ในด้านของชาวเน็ตจีนครับพวกเขาก็เข้ามาเสริมทัพครับว่าการเที่ยวช่วงวันแรงงานนั้นน่ะมันก็ไม่สนุกเท่ากับการอยู่บ้านเปิดแอร์ดูทีวีหรอกวันหยุดยาวๆแบบนี้น่ะมันหายากขอเลือกความสบายดีกว่าคอมเมนต์บนโลกออนไลน์ของจีนเกี่ยวกับการเที่ยวในวันแรงงานนะครับมันก็เลยมีแนวโน้มไปทางพอใจกับการเที่ยวเมืองเล็กๆที่มีคนไม่เยอะหรือเลือกที่จะเที่ยวใกล้ๆราคาประหยัดแทนทั้งหมดนี้นะครับมันก็สะท้อนภาพใหญ่ของเศรษฐกิจจีนเหมือนกันนะครับคือตั้งแต่ช่วงเจอโควิด -19 ระบาดหนัก 3 ปีเศรษฐกิจนั้นก็พังการฟื้นตัวมันก็เป็นไปได้อย่างเชื่องช้าแม้จะเลิกมาตรการการล็อกดาวน์แล้วก็ตามการว่างงานนั้นมันก็สูงขึ้นรายได้ต่อครัวเรือนนั้นมันก็ลดลงเยอะเลยครับอุปสงค์ในประเทศนะครับมันก็หดตัวแรงถึงขั้นรัฐบาลจีนนั้นพยายามจะออกนโยบายกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศตั้งแต่ปีที่แล้วแต่รายได้คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ครับทางการเองก็ยอมรับว่ากำลังซื้อในประเทศของพวกเขาน่ะอ่อนแอลงความเชื่อมั่นและกำลังซื้อของผู้บริโภคนั้นมันต่ำและมันก็เป็นอีกหนึ่งในสี่ความท้าทายหลักของเศรษฐกิจตอนนี้เลยทีเดียว ตัวเลขยอดค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคในเมือง 2 เมืองใหญ่สุดของจีนอย่างเป่ยจิงกับเซี่ยงไฮ้ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ลดลงเยอะเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเลยครับ ยอดค้าปลีกเดือนมีนาคมของเป่ยจิงก็อยู่ที่ 105,000 ล้านหยวน ลดลงไป 9.9% ส่วนยอดขายไตรมาสแรกนั้นก็ลดลงไป 3.3% ส่วนเซี่ยงไฮ้ครับ ยอดขายเดือนมีนาคมอยู่ที่ 128 พันล้านหยวน ลดลง 14.1% และยอดขายไตรมาสแรกก็ลดลงไป 1.1% ในด้านของซุนลี่กวง นักวิชาการชาวไต้หวันนั้นก็ได้ให้ความคิดเห็นนะครับว่าเป่ยจิงกับเซี่ยงไฮ้นั้นเป็นเมืองที่อ่อนไหวทางเศรษฐกิจที่สุดของจีนกำลังเจอเข้ากับแรงกดดันในเรื่องของการเลิกจ้างงานอย่างหนัก ซึ่งมันก็ไปส่งผลกระทบโดยตรงต่อความคาดหวังทางเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเลยทีเดียว ในด้านของนักเศรษฐศาสตร์ที่มีนามว่าซุยเฉิงครับเขาก็เพิ่งจะให้ข้อสังเกตว่ารัฐบาลจีนก็พยายามจะฟื้นเศรษฐกิจที่อ่อนแอด้วยการกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศ แต่กำลังซื้อมันก็แย่อยู่มาก มีแค่คนกลุ่มเล็กๆ ที่เป็นชนชั้นนำเท่านั้นที่รวยขึ้น ส่วนคนชั้นกลางจริงๆ ก็มีไม่ถึง 200 ล้านคน คนส่วนใหญ่นั้นมีรายได้น้อย ก็ขาดเงินทุนทำให้การกระตุ้นนั้นมันไม่ได้ผล รัฐบาลควบคุมทรัพยากรทั้งหมด ที่ดินธนาคารเป็นของรัฐหมด ซึ่งมันก็ได้กำไรไป ในขณะที่ประชาชนนั้นต้องแบกรับความสูญเสีย ความมั่งคั่ง และการกระจุกตัวอยู่แค่ข้างบนทำให้คนจนนั้นยิ่งจนลง มันก็เลยขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านกำลังซื้อในประเทศไม่ได้นั่นเอง เขาก็บอกนะครับว่ารัฐบาลจีนน่ะไม่ได้ใช้วิธีการแจกเงินสดทั่วหน้าเหมือนที่บางประเทศทำในตอนช่วงระบาดโควิดใหญ่นะครับ ล่าสุดนั้นก็มีนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อหลีเต้าขุย เขาก็เสนอครับว่าให้จัดสรรเงินหลายล้านล้านหยวนสำหรับการบริโภคในช่วงวันแรงงาน โดยเฉพาะส่วนลด 25% สำหรับการซื้อสินค้าโดยใช้บัตรประชาชนเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายครับ แต่ว่าชี่เฉิงเนี่ยก็แย้งนะครับว่าข้อเสนอแจกเงินสดให้ประชาชนเพื่อกระตุ้นการบริโภคนั้นน่ะมันทำไม่ได้จริงในระบบของจีน ที่รัฐบาลนั้นควบคุมทรัพยากรและอำนาจทั้งหมด แบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์ มันก็ยืนยันนะครับว่าแนวทางนี้น่ะมันก็จะล้มเหลว ชี่เฉิงนะครับก็ยังย้ำว่าปัญหาน่ะมันอยู่ที่รากเหง้าของระบบกำลังซื้อในประเทศน่ะมันก็ยังคงซบเซาและความท้าทายทางเศรษฐกิจมันก็ยิ่งแย่ลงไปอีก เรื่องราววุ่นวายในช่วงวันหยุดของจีนก็ประมาณนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวที่ดูเหมือนจะบูมแต่ก็มีปัญหาซ่อนอยู่ และภาพรวมเศรษฐกิจที่มันยังน่าจะเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ